ยกับมันดีอา
นี่เดี๋ยวผมโทรคุยให้ปะ
เออมึงลองถามมันดิว่าไฟใหญ่อีกสักไฟไหมก่อนนอน
มันไปนอนแล้วไอ้งอกโอ้
กูว่ามันไปนอนแล้ว
เอาเวลานี้
พี่ใหญ่นูมานี่เหมือนจะเปิดโซดิสว่ะ
ใคร
อุ้ย
โซนนี้มัน tier 3 tier เท่าเราไม่ใช่เหรอ
ใครนะ
40 ต่อ 20อะรอบเนี้ย
ก็เนี่ยเมื่อกี้มันเขาเรียกโซดิสมาแลนเขียวแล้วก็
โซดิสมันทำเหี้ยอะไร
โซดิสอะ
ไอ้งอก
ไม่รู้อะ
ฮะ
ผมรู้เรื่องอยู่นะ
โนมันนี่
ไอ้อาเกนมาอยู่ตรงนี้เฉย
ชิงแบบชิงเปิดก่อนเรานะเนี่ย
เออไอ้เหี้ยนี่น่าโดนกระทืบนะ มันทะลึ่งไง
ถ้ามันจะรัดคิวน่าจะต้องโดนเราก่อนนะไอ้พวกหน้าเหี้ยเนี่ย
เออ เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยทำเป็นตึงเย็ดเป็ด ฮัลโหลครับพี่ชายใหญ่มีเรื่องอะไรกันครับ
มีเรื่องอะไรกันเหรอครับพี่ชาย
พี่ชาย
เขาเดินมาเตะหมีแพนด้าผมอะครับ
ใครครับใคร
ใครครับ
โซดิสครับ
มันทำแบบนี้ได้ว้ายไอ้บ๊อบ
คือผม
บ๊อบ
ขายว่า
มันต้องโดน
บ๊อบบ๊อบ
คือผมโพสต์ขายไอ้แพนด้าต่อไหลผมแล้วเขามาซื้อ
บ๊อบบ๊อบ บ๊อบปีศาจมึงให้เห็นเหรอ
เฮ้ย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 พี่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 
พี่ครับพี่
ตกกุ้งตกกุ้งไปตกพี่มาเล่น story เหรอ
มาผมมาช่วยโนมันนี่ครับ
ไม่ปกติพี่ไม่มาเล่น story ไม่ใช่เหรอพี่จังหวะ
พี่ยืนอยู่หน้า
เขาเล่นพี่
พี่ยืนอยู่หน้าตู้อ่ะพี่ทำอะไรไม่รู้ว่าผมเห็นนะบ่อยมากเลยอ่ะ
เก็บของเขาเก็บของพอดีได้
ผมเห็นเวลาเขาตีกันนะ ผมขออนุญาตถามนะ
ไม่รู้ว่าทำท่าอะไร
พี่ทำท่าอะไรไม่รู้ยืนอยู่หน้าตู้ผมไปแทงพี่ด้วยอ่ะตอนนั้นอ่ะ สมัยผมตีกับแก๊งเก่าพี่อ่ะ ของพี่เต็มตัวเลยอ่ะเยอะแบบบึ้มอ่ะ
ไม่เยอะครับไม่เยอะครับไม่เยอะ ส่วนมากมีแต่พวกกุ้งครับ
พี่ตกกุ้งเหรอ
จัหวะตีกันพี่ไปฟาร์มไม่ใช่เหรอพี่มาอยู่คนในแก๊งได้ไงเนี่ย
จริง
แปลกตามากเลยเนี่ย
จริง
ลงโนมันนี่ใน3 2 1
ไม่มีครับ แล้วมันเขาเตะหมีอะไรพี่ครับ ผมขออนุญาตถามนะ
คือผมโพสต์ขายแพนด้าก่อไหลครับแล้วทีนี้เขาไม่พอใจครับเขามา
อ่าฮะ
เตะหมีแพนด้าผมอะ
โอ้โห โซดิสทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
จริง
ต้องเอาหนักๆครับ
อย่างนี้คือถึงจะเห็นว่าเป็น tier 3คิดว่าแบบเขาจะไม่เล่นเออ
นะ
เป็นของรักของห่วงครับหมีแพนด้า
ถู ก
มันเกินไป
อย่างนี้ต้องโดนนะ อย่างนี้ต้องโดนนะ
ถ้าใครไม่ได้ปล้นมึงออกไปก่อน
เอาแล้ว
เอาแล้ว
สู้ๆครับพี่
เอาแล้ว
ไม่ไหวครับตอนนี้อุ้ม
ไอ้ลิฟมึงติดป้นไหมเนี่ย
วันแรงเกินครับลองดูครับลองดู
ฮัลโหลครับ คู่รักเหรอครับ อันนี้เป็นคู่รักกันเหรอครับ
ไม่
เป็นคู่รักกันเหรอครับ
ทำไมคะไม่ใช่ค่ะ
อยาก อยากถามครับ อยากถาม
อ๋อ ไม่ใช่
อ่าครับ เดี๋ยวผมมานะ เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ใครอะใครอะ
ไม่รู้ครับ อันนี้เหมือนไอ้
คนสวยค่ะ
เหมือนไออีวานเลย แต่ไม่ใช่ ใครวะนี่
อีวานไหนวะ
ไม่ใช่อ่ะ สวยกว่าคนนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ผู้ชายครับ ผมหมายถึงผู้ชายครับ
อีวานไหนวะ
จบเลย
แล้วคุณไม่นึกถึงผมบ้างเหรอ ไม่คิดถึงผมบ้างเหรอครับ
ก็คิดถึงนะคะ
แต่คุณอยู่บนหลังผู้ชายไงตอนเนี้ย
เจอตัวหลุดเจอตัวหลุด
ไปดิไปเอาดิไปเอา
ไปดิไปดิไปดิ
คุณว่านะคะ
อันนี้ใครเนี่ยผู้ชายนี่ชื่ออะไรอ่ะ
แต่ตัวหลุดอยู่ตรงไหนนะพี่
ล่าสุดไปทางเรเวลแดงนะพี่น่าจะวนมารับเพื่อนอ่ะ
เก่ง
อ่ะ
ตรงไหนอ่ะเพื่อนมันอยู่หน้าคุกไม่เหรอเพื่อนมันตุย
มันตายหน้าคุกมันน่าจะวนกลับ
หนูแพ้
เก่งไหนวะ
ไม่รู้ครับ ไว้เจอกันในบ๊อบไปก่อนเดี๋ยว
อยู่แก๊งอะไรครับเนี่ยอยู่แก๊งอะไร
อยู่ที่เปเนครับตอนแรก
อ๋อ
แล้วตอนเนี้ย
มาแล้วเหรอ
ครับออกมานานแล้วครับ
ออกทำไม
แล้วผู้หญิงชื่ออะไรผู้หญิง
ลาลิส
อ๋อเฮ้ยอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
แล้วคุณไม่คิดถึงผม
เอาดิกูไปจะถึงอะ
มันตายแล้วกลับโรงพยาบาล
ไม่โทรหาเราเลยอ่ะ
ผมไม่มีเบอร์คุณนะ
พูดนี้ต่อหน้าแฟนได้ไงครับเนี่ย
ซูเปอร์สีน้ำเงินของใครเนี่ย
ไม่ใช่แฟน
ของพี่เบนซ์ของพี่เบนซ์
ไม่ได้เลยนะครับ
ไปเปลี่ยนสีก็ได้พี่ให้เปลี่ยน
พูดนี้ต่อหน้าแฟนได้ไงเนี่ยสงสารผู้ชายบ้างดิครับคุณเป็น
สีขาวมันเต็มเลยนะ
แต่ผมชอบคุณนะผมพูดตรงๆเลย
มันก็เลย
ผมเป็นพวกที่แบบว่ามาทีหลังหวังที่หนึ่งอะไรเงี้ย
เพื่อนผมล่า
ไม่เจอ
ชอบผู้ชายใจด้าน
บ๊อบไปเถอะบ๊อบบ๊อบ
เช็คสนามบินล่างไม่มีนะ
ผมโทษถามไปแล้ว
เฮ้ยอยู่ตรงไหนกูจะถึงแล้ว
แล้วพี่
ตรงไหน
รอ
อ๋อมันจะเป็นโอเคงั้นเดี๋ยวกูวนรถกลับแป๊บเอ้ยเรา
ดูมานะคะอะไร
มีข้าวไหมครับมีข้าวไหม
มีอย่างอื่นที่ไม่ใช่ข้าว
อุ้ย
อะไรล่ะครับกินได้ไหมกินได้ไหม
ครับไปมั้งเดี๋ยวไปซ้อมกัน
แน่ใจเหรอว่าจะกินอ่ะ
ออกวอ กินได้ไหมครับมันกินได้ไหม อะไรอย่างอื่นที่ไม่ใช่ข้าว
ก็กินได้นะอร่อยด้วย
อร่อยด้วยไม่ใช่ข้าวขนมหรือเปล่าครับขนม
บ๊อบบ๊อบบ๊อบ
นั่นแหละ
ใช่ขนมเหรอครับ
ไปหาป๊าป๊าดีกว่า
ไปหาป๊าป๊า
แต่ว่าแต่คนข้างๆชื่ออะไรคะ
อ๋อเพื่อนผมเหรอครับข้างๆใช่ไหม
ใช่
ชื่อออสครับออส
ลูกออสเหรอ
ใช่ครับ
ลูกออส
ลูกออส
พร้มชัยครับนามสกุลลูกออสพร้อมช้อนชัย
กูพูดไม่ออกเลยไอ้เหี้ย
ออสพร้อมช้อน
ลูกออสบอม
ใช่ยังไงอ่ะ เจ็บไหมอ่ะจะกระจีไหมคะ
ต้องลองฮะ
มันใช้ศัพท์คำนั้นไม่ได้สิครับมันต้องใช้อีกศัพท์หนึ่งมันจะสอเสือนิดๆนะครับออกสอเสือ
สอเสือเหรอ
อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
จุกอะไรเงี้ยจุกใช่ครับ ลูกออสพร้อมช้อนชัย
แต่ลูกออสตัวเล็กนะ
ไม่เล็กครับอันนี้ร่างกายพันครับ ร่างหลังอานอ่ะออสหลังอานอ่ะรู้จักไหมครับออสหลังอาน
ลูกออสกายพันธุ์นะครับ
ใช่ครับ
กายพันธุ์ด้วย
ถูกฮะ
แต่มันดูดึกดื้อยังไงไม่รู้
ไม่ดึกดื้อ
อ้าวแต่มันต้องไปดูที่อื่นนะดิ
ใช่
ดูที่ไหนคะดูที่ไหน
เอางี้เราขอเวลาว่างเนี่ยคนที่อุ้มเราอยู่สักครู่ได้ไหมล่ะเราลองขอเลย
ขอยังไงอ่ะ
ก็ขอเวลาว่างแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย
ขอไป ช้อนชัยได้ไหม
ลองถามเขาดูครับอีวานเนี่ยไม่ใช่ชื่ออะไรนะเก่งเออเก่งลองถามเก่งดู
เก่งแล้วที่ขอไปช้อนใช้ได้ไหม
ตรงนี้
เก่งเหมือนตอนนี้น่าจะไม่ค่อยโอเคแล้วดูจากอาการ เป็นแฟนกันเหรอ
เป็นอะไรกันครับนี่คือเขา
ไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ
แล้วจะอุ้มกันทำไมครับ
เป็นเพื่อนกัน
เพื่อนกันเขาไม่อุ้ม
เขาไม่อุ้มกันนะจริง
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เราเพื่อนกันเขาทำยังไงคะ
เพื่อนกันก็ปกติครับคุยกันปกติครับใช่
ที่ว่าเพื่อนกันมันดีอ่ะ
อะไร
มีคนบอกมาแบบนั้นไง
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับมันไม่ได้ครับมันผิดครับมันผิด
ผิดศีลธรรมครับ
ถูก
จรรยาบรรณของมนุษย์
ถูกครับ
สรุปพร้อมไป เที่ยวกับออสไหมครับออส
จะไปดูลูกออสไหมครับ
ขอเบอร์ออสไว้หน่อยสิ
เออ
เดี๋ยวว่าออสให้ไม่ได้
ให้ได้ครับ
ให้ได้ครับให้ได้
ให้ได้
ให้ได้ครับ เอามากกว่าเบอร์
พี่เนี่ยพี่สมพี่วิ่งไป เข้าห้องน้ำอีกน่ะ ผมเห็นนะพี่ทำท่าอะไรไม่รู้น่ะ
พี่อย่าไปยืนหน้าตู้อย่างนั้นบ่อยนะใจคอไม่ดี
เอาออสเอาเบอร์ให้เขาดิ
ให้เราดีหน่อย
คุณลลิตเอาเบอร์มาก็ได้ครับเดี๋ยวผม
ได้เบอร์นี้เหรอ
ครับ
ใช่ครับ
827
อุ้ยโทรศัพท์หมด ไอ้เหี้ยโดนค่าปรับกูหมดไป500,000แล้วไอ้บ๊อบ
เบอร์อะไรนะครับ
827 087
อะไรนะครับขออีกรอบ
827087เสียงออสเหมือนเสียงคนที่แบบว่าเคยจะตีหัวละลิตเลยอ่ะ
ทักไปแล้วเขาขึ้นไหมครับขึ้นไหม
ขึ้นค่ะ
ออส
ขึ้นเลย
ออสเขาถามอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะไอ้น้องสกอยใช่เพื่อนออสเอ้ยเพื่อนเราหรือเปล่าเนี่ย
รับสกอยไหน
เนี่ยครับเนี่ย ผู้หญิงเนี่ย
เอาเหอะ รับจบสกอยเฉย แต่งตัวเทสดีขนาดนี้
แป๊บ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 ครับแป๊บครับแป๊บครับคุณยายแป๊บนึงครับ
โอ้
ขอคุยกับเพื่อนก่อนครับคุณยายครับแป๊บนึงนะต่อเลยครับออสพี่เขา ออส
อืม
ขอเรียกอ่ะ
อืม
แล้วเคยเสียงเหมือนอะไรนะครับเมื่อกี้นี้
เสียงเหมือนคนที่แบบว่าเคยจะแทงลลิตอ่ะ
ว้า จะแทงเลยเหรอครับ
อย่างเงี้ยแหละค่ะ
ใช่ครับ
ผม
อยากแทงมากเลยครับ
แต่
ผมไม่ชอบใช้มีดแทงอ่ะ
พูดแบบนี้เลยคนนั้นก็พูดแบบนี้เลย
เอาใช่เหรอครับ
ว่าเขาไม่ชอบใช้มีดก็ไม่รู้ว่าเขาชอบใช้อะไร
แล้วเขาก็ตอบว่า อยากโดนแทงแล้วเขาก็วิ่งหนี
ใช่เหรอครับ
คุณอ่ะใช่เลยอ่ะ แน่ๆเลยอ่ะชื่อออสเหรอ
ใช่ครับเขาชื่อออส
อยากโดนแทง แต่วิ่งหนีไม่ได้แล้วรอบนี้
ลุงไฮมานั่งอะไรอยู่ข้างๆพี่บ๊อบอะ ลุงเซฮาย
น้องคุณยายครับ ไปคุยวอยไกล
อะไรครับ ไปคุยวอที่อื่นหน่อยครับผม
ไปคุยวอยไกลๆ
เขาคุยธุระกันอยู่ครับ
ครับมาแล้วฮะยังไงต่อนะ
อ้าวไหนบอกว่าชื่อออสค่ะคุณ
ออสครับ
โกหก
ออสครับ ออส
ออส
แต่เมื่อกี้ได้ยินเขาว่าลุงเซฮาย
เขาคุยวอด้วยเหรอครับ
เขาคุยวอครับ เขาคุยวอ
เขาได้ยินว่าคนที่ชื่อเซฮายเขาแบบหน้าหม้อ
ไม่น่าเกี่ยวกับไม่น่าเกี่ยว
ไม่น่าเกี่ยวกับ
ชอบล่อสาว
ไม่น่าเกี่ยวครับ
อ๋อโอเคแล้วไป พอดีได้ยินชื่อลุงเซฮายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่เขาก็เป็นคนดีนะคนคนนั้นอะเอาจริงๆแล้ว
จริงเหรอคะ
ใช่เขา
อย่าไปสนใจเลยครับ เรื่องอื่นอ่ะเอาเรื่องเพื่อนผมดีกว่าเรื่องออสอ่ะ
ถูก ถูกฮะ
ออสเหรอคะ
นะครับ เรื่องเอาเรื่องของออสก่อนนะครับ เอาเรื่องออสก่อนแล้วกันครับ ตรงนี้ใช่ครับ
คุณข้ามคนสองรอบแล้ว
ฮะเอ้า
น้องส
ผมชนเหรอเอ้าโอ๊ย
กอยเนี่ย
ไม่ใช่
ตายแล้ว
ไม่ใช่ครับ เขาน่าจะสะดุด
ไม่เห็นครับผมไม่เห็น
หิว หิวข้าวหิวน้ำหรือเปล่า
พี่สมครับพี่สมหอบเปพี่สมหอบเปไปชุบข้างนอกนู่นนะครับ
เขาหิวข้าวเหรอ
ใช่ครับ
พี่สม
พี่สมไป
พี่สมพี่
พี่สมพี่
พี่สม cancel ก่อนพี่พี่สม
ได้ครับได้
พี่สม พี่สม cancel ก่อนครับพี่
ห่อเปไปไว้นู่นนะไปคุยกันนั่นน่ะไอ
ซื้อของไปแป๊บนึงครับ
แล้วพี่ต้องซื้อด้วยเหรอ
พี่มีเมนู เอ้ยไม่ใช่ พี่มีอยู่ในตัวแล้ว
พี่มีเมนูอะไร
ไม่ใช่
แนะนำไหมวันนี้
ใช่ใช่
หิว ต่อเลยครับต่อเลยครับ คือยังไงครับ กับเพื่อนออสผมอะ
ผมลืมครับ ในตัวมันมีอยู่แล้วอ่ะ
ถูกครับถูก
ดูเขาเรียบร้อยดีเนาะ
ครับ
จริงเหรอคะเป็นคนเรียบร้อยเหรอ
ลุง
ใช่ครับ
เซฮายที่นั่งอยู่บนรถอ่ะลุงเซฮายทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรจ้าเอาไปไกลเลยครับไปไกลเลยพี่
เย้ย
เขาเรียกผมเองอะครับโทษที
อ๋อพี่ชื่อเซฮาย
ไม่เขาจะทักทายอะไรอย่างงี้ไงครับ
ใช่ hello say hi อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เซฮายบ๊ายบาย
ใช่ครับ คือ
หมั่นเขี้ยวอ่ะกูหมั่นเขี้ยวมากเลยเนี่ยคนคนเนี้ย
ออสไปยังครับเนี่ย
อ่ะแล้วออสจะพาไปไหนคะ
อ๋อก็ตอบเขาไปสิ
ไปดูลูกออสหน่อยครับ
ดูลูกออสเหรอ
ถูกครับผม
ใช่
ลูกออส
มีหลายตัวเป็นล้านล้านๆตัวเลย
อ๋อ
ล้านเป็นล้านล้านเป็นล้านล้านตัวเยี่ยบ๊อบ เป็นล้านล้าน
เป็น10 ล้านตัวเลยครับ
บ๊อบ
10 ล้านตัวเหรอคะแล้ว
ใช่ครับแต่ว่ามีตัวเดียวที่แข็งแรง
อ๋อมีตัวเดียวที่แข็งแรงแล้วอื่นตายเหรอคะ หรือว่าไปทะลุที่อื่น
อะไรนะครับ
ไม่ค่ะไม่มีอะไร
ตัวมันจะมีตัวหนึ่งที่แข็งแรงที่สุดนะครับมันทุกมันก็ปกติหรือเปล่าครับ
เขาเรียกว่าเป็นไอ้นี่ครับเป็นจ่าฝูงครับจ่าฝูง
อ๋อ
เฮ้ยพี่สม
พี่ไม่ได้นะพี่
พี่มาโชว์ในหลอกอย่าง
เว้ย
ไม่ได้หรอครับ
ไม่ได้พี่
ไปเที่ยวกับออสไหมครับเนี่ยสรุป
อะไรนะคะ
ไปเที่ยวกับออสไหมครับเพื่อนผมอะ
ถ้ามันไม่มา
ก็ไว้ออสว่างก็ทักมาแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับฟูเรียเหรอ
แม่
มิชชั่นมิชชั่นมิชชั่น
เหรออยู่ตรงไหนวะ
คุณน่ะ
มันไม่มีอะไรพอดีเลย
ถูก
เพื่อนผมว่างพอดีเลยครับตอนนี้
ตอนนี้ว่างเหรอ
ใช่ครับ
เอาว่าแต่เก่งสะดวกไหมครับเนี่ยดู เงียบๆไปเลย
น่าจะมือไอ้บ๊อบออกไปคุยไอ้นี่ก่อนดิ
เมื่อ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
เฮีย
เขาเป็นผัวกันเหรอ
ไม่รู้แต่ว่าแต่เมียมันสนใจกูละตอนนี้
ไม่รู้กูไม่สน
แล้วมันอึ้งอ่ะไอ้เหี้ยนั่นอึ้งอ่ะ